เจ็ก หนอ ซาสี ติกไว้สี่งูลักเจกหนอซา
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอะเฮียลูกค้าเข้าร้านมาไม่ได้หยุดเลยอะแหมเฮียก็ได้เงินเยอะใช่ไหมล่ะเท่าไหร่อะเดี๋ยวฉันช่วยนับ
นี่ มันธุระปะปังอะไรของเลอะเอ้าไม่น่ามาเจออะไรอ่ะ
แหมเฮีย
โอ้กูละเมอ
ฉันก็แค่หวังดีอะทำไมเฮียต้องด่าฉันขนาดนี้ด้วยล่ะว่าแต่ค่าแรงฉันเนี่ยอย่าลืมจ่ายนะ
นี่ว่ายังนับเงินไม่เสกเลยมานั่งทวงค่าแรงอยู่ไล่แหมไกลแค่ร้อยเดียว เอาไป เฮ้ย
อะไรอะเฮียค่าแรงแค่100เดียวเองเนี่ยนะ ไหนเฮียบอกเฮียจะขึ้นเงินเดือนให้ฉันไงนี่ฉันทำงานกับเฮียมา3 เดือนเนี่ยได้ค่าแรงแค่วันละ100ค่าแรงขั้นต่ำฉันยังไม่ได้เลยอะ
เรื่องนี้มันเป็นคงยังไงวะ แล้วทำงานกับอ้วกินอยู่กับอ้วค่าน้ำค่าไฟค่าอาหาร อ้วเคยเก็บตังค์หรือไหมอ่ะ100นี่มันก็หรูแล้วเฮ้ย
ก็จะไม่ให้ฉันพูดได้ไงล่ะเฮียฉันต้องตื่นตี 3มาไปตลาดซื้อหมูซื้อผักให้เฮียแล้วก็ต้องมาเปิดร้านให้เฮียอีกนะแถมฉันก็ยังล้างจานให้เฮียอีกฉันเมื่อยมือไปหมดแล้วเฮียดูมือฉันเปื่อยด้วยเนี่ยดูสิ
<laughs> นี่มันเหนื่อยมากใช่ไหมทำงานเนี่ยถ้ามันเหนื่อยมากหรือก็ลาออกไปเลยว่าจะไล่จ้างคงเอิงเศรษฐกิจไม่เลยแบบเนี้ยคงตกงานเยอะแยะไป
เออ <laughs> แหมเฮียฉันก็พูดไปงั้นแหละจ้ะ100เดียวก็100เดียวเอาก็ได้อย่างน้อยก็เงินเหรอวะ ฉันก็แค่ระบายความในใจนิดหน่อยนะเฮีย
ทีหลังก็อย่าบ่ง ถ้าลือบ่งอีกนะหรือออกไปเลยว่าไม่จ้าง
ค่ะหนูจะไม่บ่นแล้วค่ะเฮีย
นี่ อ้วว่านะเว้ย ว่าทำงานแบบเนี้ย ผักเข้าผักกับเข้า ลูกนี่โอ้ยเมื่อยทั้งวังนะว่าเหนื่อยนะแต่ว่ากำไรมันได้น้อยจังเลยอ่ะ ว่าคิดว่าเราต้องหาวิธีในการลดต้นทุนเพื่อจะให้มันไล่กำไรเยอะๆดีไหม
แต่แค่นี้เราก็ได้กำไรแล้วนะเฮียถ้าเกิดว่าเฮียขายแพงกว่านี้เนี่ยลูกค้าที่ไหนเขาจะมาซื้อเราเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะเฮีย
ก็ไม่สงอ่ะตั้งแต่วังพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ้วจะให้ค่าที่ลือไปซื้อของเพียงครึ่งเดียว แต่ว่า ลือจะต้องซื้อของมาให้ไล่เท่าเดิม
ฮะ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะเฮียนี่หมูกับผักมันไม่ได้ลด 50% นะเฮียก็พูดเลยไม่คิดเลยอะ
เฮ้ยทำไมลือมันโง่อย่างนี้วะ นี่ หรือลองไปเก็บผักที่ถังขยะนะ เขาทิ้งกันไว้เยอะเลยพวกหมูไก่พวกเนี้ยหรือก็ไปซื้อที่แผงที่มันขายไม่หมด เก่าหน่อยก็ไม่เป็นไรคงกินก็ไม่รู้หรอก
แต่แบบนี้เนี่ยมันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคนะเฮียแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเรากินเข้าไปแล้วก็ท้องเสียล่ะ
เอ้ยหรือจะไปกลัวทำไมวะ คงกินแล้วมันก็ต้องขี้เหมือนกันทุกคนอะ ต้องตกต้องเสียอะไร ว่าเอาอย่างเงี้ยหรือทำแบบนี้ก็แล้วกัน เริ่มตรงนี้เลยนะ เฮ้
ก็ได้เฮียแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบนะ
เอาตามเนี่ย ลืมหมดเลยเว้ย
เฮีย
อ้าว กลับมาเลี้ยวเหรอหนี ไปแซ่นังเลย เดี๋ยวเนี้ยรู้มากใหญ่แล้วนะฮะ ไม่อยากมาตั้งร้านให้อ้วนใช่ไหมถึงไล่มาช้าขนาดนี้
นานอะไรกันล่ะเฮียกว่าฉันจะซื้อของให้เฮียได้เนี่ยฉันต้องคอยหลบผู้คนต้องมองซ้ายมองขวาต้องไปเก็บผักมาจากถังขยะให้เฮียเนี่ยแล้วก็เนี่ยพวกหมูค้างคืนอะไรของเฮียเนี่ยอะ
ลือนี่มันเก่งจริงๆนะให้เงินไปเท่านี้ซื้อของมาไล่ครบเหมือนกัน
มันก็ต้องครบสิก็เฮียสั่งหนูนี่ไม่งั้นหนูก็โดนเฮียไล่ออกอีกอ้าวเฮียเอาไปผักเน่ากับหมูเน่าของเฮีย อะไร
<laughs> ลูกค้ามาเร็ว
เฮีย
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ทางอะไรลีครับ
โอ้โหน่ากินหมดเลยเอาปลาทอดหนึ่งตัวแล้วก็ผัดผักราดข้าวนะกินที่นี่
ไล่เลยเชิญนั่งครับ
เละๆนะ
<laughs>
ว้าว
ได้แล้วจ้ะข้าวปลาทอดกับผัดผักรวมมิตรของโปรดพี่แชมป์
ขอบใจมากนะจ๊ะรู้ใจพี่จริงเลยเนี่ย
จ้ะ
เดี๋ยว
คะ
ทำไมผัดผักวันนี้มันหน้าตาแปลกๆจังอะไม่เหมือนทุกวันเลยน้อง
แปลกเหรอก็ไม่แปลกไม่แปลกค่ะ ปกตินะคะ
ไม่แปลก พี่ว่ามันจะมั่วๆไปหน่อยนะใส่ทั้งขึ้นช่ายผักชีต้นหอมเนี่ยเฮ้ยพี่ว่าผัดผักจริงเขาไม่ทำกันแบบนี้นะเฮ้ย
เอ้ยมันจะมั่วได้ยังไงวะ นี่ลือรู้หรือเปล่า ลือนี่เป็นลูกค้าประจำนะวันนี้อ้วเลยเหมือนจากรายการคืนกำไรให้กับลูกค้าเป็นกรณีพิเศษ ลือรู้นี่ ปริมาณก็เยอะใส่ผักก็หลากหลาย แต่รับประกันเรื่องของรสชาตินี่อร่อยเหมือนเดิม <laughs>
เออใช่เหรอเฮีย ผมว่า <laughs> มันเหมือนเอาไว้ให้พวก สัตว์กินน่ะพวกเศษผักแบบนี้เฮีย
หรือพูดจาแบบนี้หรือหาว่าไปเก็บผักเน่าๆอะไรมาขายพวกหรือเหรอ
อ๋อ
ฮะ
ไม่ใช่เฮียไม่ใช่
พวกอย่างนี้โอ้ฟ้องหรือหมิ่นประมาทได้นะเว้ย
เฮียใจเย็นๆไม่ใช่แบบนั้นเฮียก็คิดเองเออเองผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย ใครมันจะเอาผักเน่ามาให้ผู้บริโภคกินจริงไหมถ้าคนเอามาให้กินเนี่ยพวกนั้นก็คงจะชั่วน่าดูแล้วเลยเฮีย
จริงสิจ๊ะใครที่มันกล้าทำแบบนี้เนี่ยมันคงจะชั่วช้า น่าดูเลยนะคะ
อืม
หรือว่าใครวะ หรือไม่ต้องพุกมากอะกินไปกินเสร็จจะได้ออกไปเหลือลูกค้าคนอื่นมาไม่มีโต๊ะนั่ง
ครับเฮีย
ไปแล้ว
ของอะไรก็ไม่รู้ บ่งจริงๆเลยงานอ้วก็ยุ่งยุ่งทั้งวัง
นี่ค่ะได้แล้วค่ะลาบหมูแสนพิเศษของคุณน้อง
น่ากินจังเลยอะค่ะ แต่ทำไมวันนี้ให้หมูเยอะแปลก
พอดีเป็นสูตรใหม่ของทางร้านนะคะคุณน้องลองชิมดูก่อนได้นะคะ
ๆฉันว่าหมูต้องเน่าแน่ๆเลยอะ
เฮีย
อะไรวะ อะไรวะได้ยินอะไรไหมเน่าเน่า เรื่องหาว่า ลาบหมูว่าเน่าเหรออ้าวนี่เรื่องหาเรื่องยังไม่จ่ายตังค์ใช่ไหมฮะ
โหยเฮีย ลาบหมูจานเดียวอะฉันไม่โกงหรอกแต่มันเน่าจริงๆนะเฮียไม่เชื่อลองดมดูสิเฮีย
นี่ว่าขายของที่นี่มาตั้งนานตั้งนมไม่มีลูกค้าคนไหนมาบ่งเลย มีลือคนเดียวเรื่องมาก นี่ถ้าลือกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินไปกินที่อื่น ออกไปเลยวางทางไว้ด้วย
นี่เฮีย ฉันแค่พูดดีๆเนี่ยทำไมจะต้องมาไล่กันแบบนี้ด้วยฮะ เงินแค่เนี้ยฉันจ่ายได้อยู่แล้วแล้วเฮียจำไว้เลยนะว่าอย่าไปทำแบบนี้กับลูกค้าคนอื่นเขาอีกคอยดูเถอะร้านเฮียเจ๊งแน่ไปแล้ว
นี่จะไปไหนวะเฮ้ยจะไปปักลีนะขี่มันน่าหยิกปักเก่งๆ
เฮียใจเย็นก่อนเห็นไหมล่ะฉันบอกเฮียแล้วไงทีนี้นะถ้าลูกค้าเที่ยวไปพูดกับคนอื่นเนี่ยร้านเราเจ๊งแน่เฮีย
เจ๊งเหรอหุบปากไปเลยไม่มีวันเจ๊งแล้วเว้ยฝีมือระดับตัวแล้วเฮ้ย น่าโมโหนะ ว้าว โอ้วังนี้กำไรงกงามมากลงทุน300ขายไร่2,500เป็นอย่างนี้ทุกวังทุกวัง ว่าต้องรวยแน่แน่เลย
โอ๊ย จะได้ใช้เงินก่อนหรือไปนอนในตารางก่อนก็ไม่รู้
หรือพูดอะไรของเลอะ
เปล่าเฮีย เออเฮีย ฉันว่าเฮียอย่าทำแบบนี้เลยนะมันเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าเขากินของที่ไม่สะอาดแล้วท้องร่วงท้องเสียขึ้นมาเนี่ยเราจะบาปเอานะเฮีย
อะไร บาป ลึกก็เห็นเหรอบาปเป็นตัวไงบาปแบงแบงบุงบุงกลมกลมไงอัง เฮ้ย ก็แค่ไอเรามังลกต้องถุงเพื่อจะให้ไล่กำไรเยอะๆทำแค่นี้นิดหน่อยไม่เห็นเป็นไรเลย เอาเป็นว่าค่าแรง100ว่าครึ่งให้เหลืออีก15 บาทก็แล้วกัน
แค่15 บาทเองเหรอ
พอเลี้ยว
เฮีย ผักรวมจานหนึ่งครับ
ล้างปิดแล้วพรุ่งนี้ค่อยมากินใหม่
ล้อเล่นเฮียจริงๆวันนี้ได้มากินเหรอครับ
ไม่สั่งข้าวแล้วลืมมาทำไม
ก็พอพวกเราแล้วก็คนในหมู่บ้านเนี่ยมากินข้าวที่ร้านเฮียแล้วก็พากันปวดท้องเข้าโรงพยาบาลไง ฉันก็เลยเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบความสะอาดในร้านสักหน่อย
สวัสดีครับ ผมมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมได้รับแจ้งมาว่าร้านของคุณเนี่ยใช้หมูและผักที่ไม่สะอาด ทำให้ผู้บริโภคทาน จนเกิดอาการท้องเสีย ยังไงเนี่ยผมขอตรวจสอบหน่อยนะครับ
ว่าไม่ให้ตกอะไรทั้งนั้นอะ
เฮียครับถ้าเฮียไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยแสดงว่าเฮียน่ะยอมรับนะครับว่าใช้ของเน่าๆเนี่ยมาทำให้ลูกค้ากิน ผมว่า ผมโทรแจ้งความไหมครับ ถ้าถึงแจ้งความมาเนี่ยผมว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ
เอออย่าแจ้งความจับเลยนะคะคือว่าเฮียเนี่ยใช้ให้ฉันไปซื้อผักเน่าๆกับหมูเน่าๆมาเพื่อลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มกำไรนะคะทีนี้เนี่ยฉันบอกความจริงพวกคุณแล้วพวกคุณจะจับฉันเลยนะคะขอร้องละค่ะ
อีวิงอีทรยศ อะไรนึกออก
ก็ฉันกลัวนี่เฮีย
พอได้แล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่อะไรหรอกครับ แต่เฮียต้องสัญญานะครับว่าคราวหน้าห้ามทำอีกผมเห็นนะครับว่าเป็นแค่ครั้งแรกพวกผมเนี่ยไม่ติดใจเอาเรื่อง
สัญญาสิเฮียไม่งั้นน่ะได้ไปนอนในคุกในตารางนะ
เฮียเร็วสัญญาเขาไปสิ
โอ้สัญญาก็ไร
สัญญาแล้วก็ทำให้ได้ด้วยนะครับคนเราเนี่ยมันต้องซื่อสัตย์เข้ามากับตัวเองแล้วก็ลูกค้าด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะถึงจะได้กำไรนิดหน่อยอะแต่ว่าถ้าคนเยอะๆเนี่ยกำไรก็เยอะนะเฮีย
จริงสิ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้พวกนี้มาทดสอบได้เลยแล้วว่าจากเมนูพิเศษให้กินฟรีรับรองว่าทั้งหมูทั้งผักนี่สดใหม่มีคุณภาพทุกอังเลย
ได้ครับเฮีย
กินฟรีกินฟรี เชิงและกังถือเป็นการแก้ตัวของอ้วนนะ